โอ้มาแล้วนี่ ปลากระตรอบ บักใหญ่เลยนี่ มาแล้ว
ไม่ต้องเดินไปเดี๋ยวพี่ผิงก็มา
นี่ได้ก้นหมูเลย ได้หลายแล้วบ่
ไม่ต้องไปก็คนบ้าอยู่ตรงนั้นเองนะกิ๊กเห็นคนบ้าใส่หูฟังอยู่ตรงนั้นเอง
มาเบิ่ง มันได้จากตัวแล้ว
มาเร็วมาเร็ว
โอ้ได้หลายตัวแล้วตัวนี้
คนบ้าใส่หูฟังอยู่ตรงนั้นน่ะ
ปลากระตรอบ
มามาน่ะพี่ผิงมาแล้วมา
โอ้เกิดหอดสิบตัวแล้วตัวนี้
ไปนั่งครับ
อ่าผู้ใดได้ เออครูโอนมาเอาเลยเดี๋ยว เออ
รุ่นรุ่นเกือบเข้ามือ
พูด
สามนิ้วสี่นิ้วหุ่นยายอ้อยกระลำคือกันหุ่น
พูดทางพุ่นกันล่ำ
ถ่ายถ่ายทางหุ่นตะแก
เออทางพี่ก็เอามาตกคนเดียวตัวนี้
ทกทางปุ่นบ่ได้แต่ทางตาทางปีที่หนึ่ง
เออ มาตกเบ็ดนี่ม่วนเด้อเลยบ่อยากไปหาปวกล่ะ นี่ก็มือมาอีกแล้วเพิ่มอีกแล้วนี่ครับ โอ้ทางพุ่นก็ย่างมาอีกแล้ว เออเออเหยื่อกุ้งเด้อครับเหยื่อกุ้ง พุ่น เฮ้ยนี่ก็มาหามาหาซื้อป้าแล้วนั่น มาซื้อป้าแล้ว เออ หาเก็บเห็ดว่ะ นี่ของพอได้นี่ของเยล็อกบ่นี่ เออ โอ้ยหันโอ้ได้ หลายโตแล้วตัวนี้ครับแต่ละคน
ปีนิกได้กี่ตัวแล้ว
มาเบิ่งเยล็อกก็ได้หลายปานใด อือ
จะเราไปเศร้ากินแล้วนะ
เยล็อกหลายตัวนี้ นี่
เจ้าบ่ต้องห่วงดอก
ได้หลายอยู่
มันกระแสโสมน่ะบ่ค่อยพลาดดอก
เออนี่เพิ่มมา ได้สิบกว่าตัว
เรียนบ่
เออ ครูโอนได้อีกแล้ว ตัวว่าใหญ่เลยนี่ อืม
วันนี้ผู้ใดคิดมันตะแกได้
ตัวใหญ่ๆเนาะ
บ้านผมเขาเรียกปลากระต๊อบ
ไปสอนนั่นน่ะนี่ รู้สึก สอนน้ำบานบานหัวควาย สอนน้ำบานหัวควาย คุณได้ไปสอนแม่นะ นี่ฮะไปสอนมาขาย หมาก็กินน้ำเออมาเด้อพี่น้องมาเบิ่งหมากินน้ำ เออยายพลันไปใส่คือบ่เห็นมา
นั่นนั่นได้แล้ว
แต่จะรุ่นนั่นวะ
เยล็อกได้แล้วโอ้ตัวใหญ่ตัวนี้
พาไป เดี๋ยวเดี๋ยวตัว
นี่ เยอะแล้วตายแล้วปลา
มันฮ้อนนะ เออ มาเอาอีกแล้วนะ
ตัวนี้กับแม่นตัวมันกินเหยื่อหลุด
เออเนี่ยนี่แม่นอยู่นี่
เนี่ยไปใส่ตรงเขาได้เนี่ยมา อืมคิดเอาคิดเอาแล้ว
โอ้ตัวใหญ่เลยโอ้
ทำไมเป็นบัวลอยได้หรือว่ามีจระเข้อยู่ใต้ใบบัว หรือว่าจระเข้อยู่ใต้ใบบัว ไม่ต้อง จระเข้อยู่ โอ้ยมาพยายามแล้ว
มันไปนั่งลุ่มไป
บอกว่าไปนั่งห้อง
เอ้ยไม่เกี่ยว
ให้เบิ่งโทรศัพท์กับทิ้งโทรศัพท์ไว้
เอ้ยไม่เกี่ยววะ
มันสามารถสื่อสารหัวมันอยู่นิ่งว่าเป็นดอก
ตอดแล้วตอดแล้วนะ
มันมาตอมขนมอ่ะมันหิวขนมหนู
เอา เอาจมจมแล้วมันสิดึงไปวะ
มันหลอกกินเหยื่อ
เออ
คิดบัดนี้
อ่ะเอาปอมแดงนะมันจึงเห็นดี
ตัวแล้วในสาม
อืมตอดเหยื่อเล่นอยู่นี่แหละ
มาทุกค่ะ นี่บอกกัน
อืม นั่น
ก็ได้เรื่อย
เอาอีกแล้ว คนมานกับมาน อืม